อ่ามาค่ะวันนี้เราจะทำเนี่ยค่ะแป้ง แป้งเขาเรียกแป้งกาเล็ตเนาะ บ้านเราเรียกเครปหรือเปล่าเนาะแต่ไม่เหมือนกัน
You talking to yourself again?
วันนี้วันนี้เนาะเสนอเสนอภูมิใจนำเสนอแกล้ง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 เครป <laughs> กาเล็ตเนาะ แต่ว่ากาเล็ตแป้งเราไม่มีเหมือนฝรั่งเศสเราก็เอาแป้งสาลีธรรมดาเนี่ยค่ะแล้วก็มีไข่ มาน้ำมันนิดหน่อยเกลือนิดนึงน้ำนิดนึงผสมผสมผสมเนี่ยค่ะได้แล้วสำเร็จง่ายทำง่ายๆค่ะตั้งน้ำมันนะคะตั้งไม่ใช่ตั้งน้ำมันตั้งกระทะ แล้วก็ทาเนยลงไป เนยธรรมดาเนยจืดเนยแข็งเนยอะไรก็ได้ค่ะทาไปเงี้ยน้ำมันร้อนๆนะคะแล้วเราก็จะเทแป้ง เมื่อเทน้ำไม่ทาน้ำมันเนาะทาเนยไปแล้วเราก็เทแป้งเนี่ยค่ะเทแป้งลงไป
No, just leave that. That's just nothing, nothing to do with. It's just there.
เทแป้งลงไปเลยค่ะ เอาหนาเอามากเอาหนาเอาบางตามสบายตามสะดวกนะคะอันนี้จะบาง กินแซ่บๆแผ่นก็บางๆหน่อยค่ะมันก็ถ้าหนามากก็ไม่อร่อย อืม อ่า เนี่ยเทไปได้สักพักหนึ่งเราก็กลับข้างนะคะปิ้งเนี่ยค่ะ กลับข้าง มันก็จะกลายเป็น เขาเรียกกาเล็ตเนาะเครป ค่ะ เขาก็จะใส่เวลามันสุกเลยค่ะเห็นไหมคะ ถ้าปล่อยให้สุกนี่หน่อยๆอีกหน่อยก็ได้ แซ่บตอนเช้าอาหารเช้าๆกลับข้างแล้วแล้วก็กลับข้างอีกข้างหนึ่งนะคะเพื่อจะให้มันสุกๆนะคะจากนั้นก็ปรุงนะคะ เราจะใส่ไข่ นะคะใส่ไข่ลงไปเลย ไข่ตามด้วยเนยแข็ง นี่ค่ะ อร่อยแซ่บอันนี้ชีสนะคะชีสแบบไหนก็ได้เชสดา ชีส มอสซาเรลล่า ชีสพาเมซานนะคะอร่อยเหมือนกันนะคะ อันนี้ไข่ก็เริ่มสุกอันนี้ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อความสุกให้ทั่วถึง อ่อนถึงกลางค่ะใช้ได้ อันนี้จะพับครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะเนี่ยแบบนี้ พับแบบนี้ก็จะ อร่อย เสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ การเล็บเสร็จแล้วอาหารเช้าง่ายๆค่ะ อ่ามาค่ะวันนี้เราจะทำเนี่ยค่ะแป้ง แป้งเขาเรียกแป้งกาเล็ตเนาะ บ้านเราเรียกเครปหรือเปล่าเนาะแต่ไม่เหมือนกัน
You talking to Yourself again.
วันนี้วันนี้เนาะเสนอเสนอภูมิใจนำเสนอแกล้ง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 เครป กาเล็ตเนาะ แต่ว่ากาเล็ตแป้งเราไม่มีเหมือนฝรั่งเศสเราก็เอาแป้งสาลีธรรมดาเนี่ยค่ะแล้วก็มีไข่ มาน้ำมันนิดหน่อยเกลือนิดนึงน้ำนิดนึงผสมผสมผสมเนี่ยค่ะได้แล้วสำเร็จง่ายทำง่ายๆค่ะตั้งน้ำมัน
Okay, there's a post there you can see,
นะคะ ตั้งไม่ใช่ตั้งน้ำมันตั้งกระทะ
and behind the um,
แล้ว ก็ทาเนยลงไป
stair is another post. Have a
เนยธรรมดาเนยจืดเนยแข็งเนยอะไรก็ได้ค่ะทาไปเงี้ยน้ำมันร้อนๆนะคะแล้วเราก็จะเทแป้ง เมื่อเทน้ำไม่ทาน้ำมันเนาะทาเนยไปแล้วเราก็เทแป้งเนี่ยค่ะเทแป้งลงไป
No, just leave that. That's just nothing, nothing to do with. It's just there.
เทแป้งลงไปเลยค่ะ เอาหนาเอามากเอาหนาเอาบางตามสบายตามสะดวกนะคะอันนี้จะบาง กินแซ่บๆแผ่นก็บางๆหน่อยค่ะมันก็ถ้าหนามากก็ไม่อร่อย
Sausage.
อืม อ่า เนี่ยเทไปได้สักพักหนึ่งเราก็กลับข้างนะคะปิ้งเนี่ยค่ะ กลับข้าง มันก็จะกลายเป็น เขาเรียกกาเล็ตเนาะเครป ค่ะ เขาก็จะใส่เวลามันสุกเลยค่ะเห็นไหมคะ ถ้าปล่อยให้สุกนี่หน่อยๆอีกหน่อยก็ได้ แซ่บตอนเช้าอาหารเช้าเช้ากลับข้างแล้วแล้วก็กลับข้างอีกข้างหนึ่งนะคะเพื่อจะให้มันสุกๆนะคะจากนั้นก็ปรุงนะคะ เราจะใส่ไข่ นะคะใส่ไข่ลงไปเลย ไข่ตามด้วยเนยแข็ง นี่ค่ะ อร่อยแซ่บอันนี้ชีสนะคะชีสแบบไหนก็ได้เชสตา ชีส มอสซาเรลล่า ชีสพาเมซานนี่ค่ะอร่อยเหมือนกันนะคะ อันนี้ไข่ก็เริ่มสุกอันนี้ใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อความสุกให้ทั่วถึง อ่อนถึงกลางค่ะใช้ได้ อันนี้จะพับครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะเนี่ยแบบนี้ พับแบบนี้ก็จะ อร่อย เสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ การเสร็จแล้วอาหารเช้าง่ายๆค่ะ